สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวครับ มื้อนี้แบกเป้เลาะก็มาอีก อี พี หนึ่งเนาะ อี พี นี้สิพิเศษกว่าทุกๆครั้งเลยครับผม มื้อนี้เราสิพาไปเข้าสู่วงการรถบิ๊กไบค์ครับผมตระกูล Harley-Davidson รถที่หลายๆคนใฝ่ฝัน ในเรื่องของความงาม ความแรง และความคลาสสิกครับ เรื่องราวหลากหลายสไตล์ของกูรู ที่เพิ่นเชี่ยวชาญมากกว่าสามสิบปีครับผม เรื่องราวจะเป็นจั่งใดติดตามรับชมกัน ไป พี่น้องครับ
แต่เราอ่ะ
ตัวนี้มันตัวใหม่ดีกว่า
ใช่ตัวที่รวดอ่ะ
เออตัวสี่ลวดดิ
นี่ติดฟิล์มใสไปทั้งคันแล้วนะแต่มันมันบางจุดต้องแก้ไงผมต้องแก้
เออ อืม
มันมันมันไม่พัน
ใช่เห็นเห็นล้อตัวนี้ก็ผ่าโอ้โหตีใหม่ตัวนี้
เออเขาบอกว่าเป็นตัวก่อนของ พี เอ็ม ป่ะ
เออนะนั่นมันแม่แล้วแม่ใช่เออพีเอ็ม
เออใช่วิศวกร พีเอ็ม มัน จีเอส อ๋อจอ จี เอส อะเนาะ
ใช่เหมือนกันเหมือน จี เอสอ่ะเนี่ย
อืม
อืม มันสีจานหลุย
เนี่ยคือซื้อจากพิวิทย์ส่วนกำนันแถวเนี้ยเนี่ยกำนันติ๊ก
เออ กำนันป่ะกำนันหนีป่ะหนุ่มๆนะ
เออ เออเนี่ยรุ่นน้องผมเนี่ยนะเนี่ยดาวเทาเนี่ยแล้วอยู่ดาวเทาเนี่ย
เออ เออเนาะ รถก็สวยเนี่ย
อันนี้ของเอ่อ เอช ดี ไอ้แจ็คแจ็คไอ้ที่ทำรถตุ๊ก
อืม
อยู่กับ เอช ดี เรียว
เออ
อันนี้ก็สีสีแพนด้าสวยดี
อืม
แต่อันนี้รถเดิมไม่มีเลย
เออดีเออเออ
มันเรียบเรียบ
อืม
เนี่ยอันนี้ผมก็มันไม่จบ เดี๋ยวผมรอไงรอบรอบมัน
อืม เออ
เข้าอะไรเงี้ยมันมันดีสีมันอย่างนี้นะต้องเอาช่างสีดู
เออ เออมันเป็นเองมันนะอืม
ใช่ มันเหมือนน้ำเข้าไป แลกเกอร์
อืม
ซี วี โอ ไม่เหมือน ซี วี โอ เนาะ
เออแต่มันไม่ค่อยเหมือนนะเออ
ซี วี โอเนี่ยปกติต้องลายมิลลิ่งเลยนะลายมิลลิ่งลายแบบโอ้โหแบบอย่างนั้นเลยนะ
เออ อืม
ไม่มีอะไรเลย
เออ
ลายไม่ยังดิยังไม่มันไม่คืออ่ะไม่ไม่คือเออ
มันไม่มันไม่มันไม่น่าจะเป็น ซี วี โอ นั้น
ใช่ไม่ตัวธรรมดาอะไรเงี้ย
เออแต่ตัวแต่แต่มันคือ ซี วี โอ ใช่ไหม
ใช่กระเป๋าหลัง
เออจริงๆเออแต่จริงๆมันมันน่าจะพิเศษกว่านี้ไปดูไอ้ตัวส้มตัวเป่าเห็นป่ะ
ใช่ใช่
เออ
ไอตัว ซี วี โอ เนี่ยต้องมีลายมิลลิ่งเยอะนะบางทีลายแบบอย่างเงี้ยก็ยังพอทนเนี่ย
เออ เออนี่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 
เนี่ยอันนี้ร้อย
เออ
ร้อยร้อยสิบเจ็ด
นี่เป็นรถกับรถสปอร์ตหมดเลยนะ ซี วี โอ หมดตอนเนี้ยเออเนี่ยร้อยสิบคาบิลเนี่ยอืม
สปอร์ตฮาร์เลย์แล้ว
อืม อืม
สปอร์ตต้องตังค์เลยตังค์ในเป๋าสปอร์ตนิดนึง
เออตังค์เนี่ย
สามล้าน
สามล้านเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยสามล้าน
สามล้านเนี่ย
สามล้านแล้วก็บอกลงในสองล้านเก้านะ
อืม ไม่สองล้านเก้าแต่มาเนี่ย
ตังพี่แมน
ท่อไม่เออท่อกองกองอยู่พูดถึงว่าถ้ายังไม่ได้แต่งมาไงนะเออ
พี่เต่ารุ่นรุ่นรุ่นไหนเนี่ยรุ่นนี้
นี่ รถไกด์ไง ซี วีโอ
เออ
อันนี้ปีอะไรเนี่ยสองพัน
ลูกไอ้ไอ้สามคันในลูกข้อ
เออ เออ ลูกคอก
มาดุกมาดุก
ปลาดุกเรียกปลาดุกเออลูกคอก
เออลูกนะ เออ มาเป็นคอกเลย
อันนี้จะแบบว่า ท็อปสุดของ ซี วี โอ แล้วมันมีอันต้ามีไอ้รถไกด์
เออ
เอออันต้าไออันต้าพวกรถไกด์ไม่ค่อยเจอเนาะ
เออ อืม
แล้วมีวิทย์อ่ะคันนั้นสีครีมอ่ะที่มีเอามาแต่ทีนี้ว่ามัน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 รถมันทำสีไม่ค่อยสวย
เออ เออ
มาเที่ยวได้ครับร้านผมอ่ะมาเที่ยว
เออ
ตัว
เที่ยวกับพี่เต่า
เนี่ยรถลูกค้าเนี่ยไม่มีไอ้อะไรโค้กโค้ก
เออ
เออ
เพิ่นมาให้พอล้อ
เรา หนุกหนาน
โอ้
ครับเจ๊ก้อยครับ เป็นไงครับเจ๊ก้อย ฮะ
นี่เนี่ย
เออ
ร้อยสิบเจ็ดคาบิลเนี่ย ไอตัวนี้นะอันนี้ร้อยสิบเจ็ดอันนี้ ร้อยสิบอันนี้อันนี้ สองพันเนี่ย จำไม่ได้แต่ถ้าไปร้อยสิบคาบิลอ่ะมันจะพันแปดร้อยสองซีซี
อืม
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เป็นชุดแต่งของงานซีโอเนี่ยสตรีมมิ่งเนี่ย แต่ตัวนี้ปีใหม่ฟ้าแรงกว่าตัวนี้
อืม
อืม เป็นเป็นรถกับแต่ว่ารถสปอร์ตอ่ะพวกนี้คือก็จะแต่งมาจากโรงงานมาแล้วเออพวกเนี้ยอุปกรณ์เนี่ย
อืม ถ้าเป็นตระกูลรถก็เป็นพวกเออ
รถสปอร์ตเลยเป็นเหมือนว่าเบนซ์เบนซ์สปอร์ตเนี่ยพวกนี้จะแต่งมาจากโรงงานหมดเออแต่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วเหมือนกับไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วอ่ะเออมันเป็นตัวท็อปสุดแม้แต่สีเครื่องเอยอะไรเอยเนี่ย
เฟอร์รารี่พวกเออเออ อืม อืม อืม
อืม อันนี้เป็นรถ touring ตระกูล touring
อืม
อืม อันนี้เป็น รถไกด์เหมือนกันแต่เป็นเป็นรถไกด์คือมันไม่ไม่ใช่ ซี วี โอ เออไม่ใช่ไม่ใช่ ซี วี โอ แต่เป็นอันนี้น่าจะปีแต่ปีสิบเอ็ดสิบสองเออ สวยอันนี้ก็เครื่องออกหก speed แล้วอืม สวยงาม รถพวกนี้คันใหม่ๆต้องมีสองล้านกว่าสามล้านนะแต่ถือว่าซื้อป้ายแดงนะ อันนี้ร้อยสาม ร้อยสาม พันหกเอ่ออันนี้นะพันหกเก้าสิบนะพันหกเก้าสิบทีร้อยสามอ่ะผมจำไม่ผิดนะถ้า
อืม
ถ้าร้อยถ้าเก้าสิบหก มันพันห้าแปดสิบเออถ้าไปอ่าถ้า
อืม
ถ้าเก้าสิบหกก็วิวอันนี้มันร้อยสาม นี่พันหกเก้าสิบ อืม ขนาดตัวธรรมดาของเขาสีสันก็สวยทำสีมาสวยอันนี้เป็นสีพิเศษขึ้นไปอีก สำหรับคนชอบรถ และกำลังทรัพย์ในกระเป๋า
อืม
อืมรถตรงนี้ถ้าไม่มีกำลังทรัพย์ดีเล่นไม่ไหว ค่าตัวแพง แต่ตอนหลังนี่มันยังดีว่าบ้านเรายังมีประกอบที่บ้านเราบ้าง
อืม
อืม นี่ร้าน ฟอร์วอร์ดเขารับ ขัดเคลือบสี สวย
อืม
แต่ในความสวยเราต้องดูแลดีๆมันก็ทนของอ่ะเขาทำมาดีแต่เราใช้ดีๆทน
ครับ
สีนี่โอ้โห สวยงาม นี่เป็นสีรวดตัวใหม่เนี่ยเขาว่าเหมือนกับใช้ออกแบบแบบ บี เอ็ม กับ จี เอส อ่ะเออ
อืม
รุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆจะเป็น เป็นเป็นล้อล้อแม็กอย่างทรงนู้นเนี่ยนี่เป็นสี่ลวดอันนี้ก็ตัวใหม่เลยเนี่ย
อืม อืม
อืม ชุดแต่งเครื่องสปริงนี่เครื่อง มันสมกับราคาเขาว่างานเนียนเออการอุปกรณ์ทุกอย่างอาเลจะเป็นรถที่หนักเพราะอุปกรณ์นี่โอ้โห
อืม
งานเขา
งานเนี้ยบมากเลยนะ
เอองานมันเนียบ
เออ
งาน แล้ว ระบบ
ทำไมมาจอดรวมกันสามคันได้ไหมเนี่ย
เออก็เขาลูกค้า
เจ้าของคนเดียวเลย
ไม่เออไม่ใช่ลูกค้าก็เอามานี่นี่เขารับ service ไง
เออ
รับ service รับเนี่ยรับขัดสีเคลือบแก้วไง
อืม
เขารถตัวมาแต่เขาจะมาถนอมรถเขาไงเขาเคลือบสีเออเคลือบแก้ว
อืม
เพราะร้านที่ระยองที่จะทำเนี่ยแทบไม่มีเลยนะน้อยมีร้านร้านนั้นเนี่ยที่มัน
ครับอืม
ก็รักทั้งรถยนต์ด้วยนะรถยนต์ก็ทำแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ด้วย
อืม อืม ครับ
เออเพราะว่ามันต้องใช้ความละเอียดมาก
อืม
มันเป็นงานต้องใช้มือใช่อะไรเนี่ยงาน handmade คือ คนคนล้างเนี่ยต้อง
อืม
ต้องมีความชำนาญเพราะซอกตอนมันเยอะเออเนี่ยรายเก็บรายละเอียดตามหัวน็อตทุกอย่างเนี่ยรถมันเนี่ยแม้แต่การเข็นรถเนี่ยก็ต้องมีทักษะนะเพราะถ้าไม่ดีทำรถเขาล้มไปเนี่ยเออมันก็เกิดความเสียหายแต่ว่าคนล้างรถเนี่ยก็ต้องมีทักษะคือเป็นคน
อืม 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 ครับ
เป็นคนที่ชอบรถแล้วก็เล่นรถอย่างนั้นเนี่ยเขาขับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเล่นรถมาก่อนไงเขาจะรู้เขาจะเทรนลูกน้องเขาหมด
อืม
ว่ารถอย่างนี้อย่างนี้เออ คือเป็นคนรักรถอ่ะเออแล้วก็เลยใช้อาชีพที่รักรถมาเปิดร้านที่เปิดมาหลายปีแล้วเนี่ยลูกค้าเต็มกันทุกที่แหละเออนั่นแหละหรือบางทีแต่คนนั้นเขาออกจากศูนย์
อืม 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 สวยมาก
อืม มันเหมาะกับการเดินทางไกลในในในเมืองไม่ค่อยเหมาะเพราะรถมันเป็นรถ
สามสี เออ
touring
เออ
อืม เออแต่เป็น Softail บางทีในเล่นในเมืองอะไรได้เออ
อืม ตัวนี้ขี่ขับไกลๆเนาะสบายเนาะ
นั่นแหละ ไกลเหนือใต้เออเที่ยวเงี้ยเพราะมันรถดีไซน์สำหรับได้ขับไกลๆเงี้ยกำลังเครื่องมันเหลือเฟือพวกนี้
อืม อืม
อืมแล้วความสบายมันเป็นเป็น touring มันจะนิ่มคนซ้อนไปอะไรเงี้ยนิ่ม
อืม
มีแล้วมีแล้วหนูมีแล้ว
นี่นะครับ
ของเดิมมันเป็น Fat Boy สองพันสี่ฮะแล้วก็ใช้มาทั้งหมดสิบสองปีแล้วพอดีไปได้ชุดสี
เออ อืม
เป็นอะไรทำเปลี่ยนชุดสีใหม่อ่าเป็นทำเป็น คือทรง Softail ก็จะเหมือนกันระหว่าง Heritage กับ Fat Boy
อืม
ของเดิมเป็น Fat Boy ปีสองพันสี่ตอนนี้ได้ชุดสี
ครับ
Heritage ปีสองพันหกมา คือก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากถึงก็ยกชุดสีใหม่สองพันหกมาใส่ได้เลยเพียงแต่ถอดชุดสีเก่า
อืม
เออแล้วก็เพิ่มไอ้ไฟ docking ไปเออมันจะเป็นคือเป็น Heritage เลยเออเป็นอีกรุ่นของ Softail เออ มันจะมาเพราะล้อซี่ลวดนี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดทั้งสองล้อ แฮนด์ก็เดิมแฮนด์ก็เป็นแต่งแฮนด์เดิมอยู่เออ
อืม
ทีนี้ก็เอามาเก็บมาขัดสี อ่าเพราะสีนี่เป็นสีเดิมเนาะต้องรักษาไว้อะดีต้องรักษาไว้เออสีเดิมสวย
ไอ้เต่าไอ้เบนออกแล้ว
ขอเดี๋ยวนะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันออกนะนะ
ตามอันนี้ได้ไหมดูได้เราจะก่อน แล้ว
ฮะ ว่า
ก็ขัดลบรอยวัดดูบ้าง
เออ
ไอ้ดอกใหม่ๆแล้วแล้วก็นี่นี่น้อยไม่ถึงไม่กี่ร้อยแล้วสองไป
เออ
ขาดน้ำยานี่นี่น้อย
เท่าไรเท่าไร
ก็ขัดลบรอยก็ขัดเก็บพวกนี้เน้นๆพวกนี้
เออเอาแค่นี้
เอาเนี้ยแล้วมันจะเอาลงแก้วเลยไม่ต้องลงก็ได้
เออไม่ต้องลบอ่ะ
เอาติดไปก่อน
ไม่แล้วพี่ไอ้
เราไม่รู้อะไรไหน
อะไรนะ
ไม่เกินห้าร้อยไอ้ก็เอาแค่ขัดยกเดียวแล้วเอาเอาเอาแค่ ขัดแล้วก็ยกมา
เออ
เป็นหัว
เออเดี๋ยวมาได้ได้เออโอเค
โดนน้ำอ่ะโดนน้ำมาเลยอ่ะ มาโดนน้ำเต้าถึงน้ำมาดิ
เออ
ทำไมแล้วทั้งคันแล้วก็เคลือบเลยอ่ะ
เออแค่แค่นั้นแหละ
แค่นี้
เออโอเคโอเค
ใสๆหมดก็คงหมดมี
เออเออแค่นี้แหละเออที่มา
ขัดใจไปแล้วก็สีมันจางมันเนี่ย
เออเฮ้ยแต่น้องมันขัดก็โอเคนะเนี่ยเนี่ยว่านะ